The Castle Frankenstein, my son, is the site of Dracula's greatest ambition. The place where he believes he can bring his pro.
เอ้ยอย่าบ่น ตอนนี้เราก็ได้อ่าสิ่งที่เรียกว่า กระสุน ระเบิดไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ เปลี่ยนอาวุธแป๊บ โอเคเปลี่ยนปืนพกไปแหละ เฮ้ย หือ เอาละข่าว เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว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 อะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อุ้ย เออ เออ โอ้เล่นท่าหน่อยโอ้ย อะไรวะ หลบโอ้ย โอ้ย หลบ หลบ โอ้ย อุ้ยหลบ หลบ โอ้ยโดนอีก โอ้ยโดนอีก หลบหลบ มาจากไหนวะอุ้ยโอ้โหหลบไปทัน หลบ หมดไหมเวน หมดเถอะ โอเคหมด เดี๋ยว อืม เออ เออตับแม่ง ไม่หมดแวะตามทางเจอโอ๊ยเออ โอ้ย เอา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 ไปไหนอะ อันนี้น่าจะไม่ใช่ค้างคาวธรรมดาน่าจะเป็นพวกลูกแดคูล่า หลบ มุมอับ มองไม่เห็น ตัดมันลวง อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอ้าว โอ้แล้วเข้ามาเจอกระสุนแจ๋ว เพิ่มกระสุนเหรอเออเพิ่มกระสุน โถ่เอ้ย นึกว่าเพิ่มหลอดแต่กระสุน ตรงนี้ไม่น่าลงเท่าไหร่นะน่าจะต้องเป็นทางไปต่อ ทางไปต่อน่าเป็นทางนี้โอเค ไม่ต้องหดสลิงปะแจ๋ว ฮึ ซอยโอ้ย โอ้ย มุมอับหรอชอบเล่นมุมอับหรอเด็กๆฮึ หลบ ตายหนึ่ง หลบ หลบหู หลบชิบหายหลบเร็วไป เออ ลงไปเก็บเงินแป๊บ เงินสำคัญครับต้องเอาไปอัพ อัพลงอัพเลือด อัพสิ่งที่เราต้องใช้ เอาคือไม่ได้อีกครั้งนี้เวท โอเค ชูวับ มาเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ทางนี้มีอุ้ยไข่แจ๋ว วู้ฮู้ ยาวๆครับ เอ๋ เจ๊ยาอุ้ยหมาป่า พี่ชายนางเอกไปแล้ว แล้วไม่ได้สวัสดีพี่สะพ้พี่สะพ้ายเลย ต้องเรียกว่าอะไรวะ เออ เรียกอะไรไม่รู้โอ้ยเดี๋ยวค่อยไล่กันทีหลังนะ เออ เออโอ้ย เออมามาโอ้ยแม่งยิง โอ้โหแรง หลบมาตัดเออแล้วยิงครับ โอ้ยแล้วล่วงแล้วกูโดนเนี่ย เออเออ ยิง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  นี่อะไรอ่ะอุ้ยได้ดาบ แล้ว โอ้โห เพิ่งจะได้โอ้เพิ่งจะได้ตอนนี้นะ เปลี่ยนเป้าดิเปลี่ยนเป้าดิ เออ เออช็อตแม่งเลยช็อตแม่งเลยช็อตแม่งเลยไม่ช็อตตาย ตายซะ อุ้ยแล้วไม่เคยได้ดาบมาก่อนต้องพูดว่าไม่เคยเล่นมาถึงตรงนี้ เก็บเลือดช็อตโอ้ย ฟันเลยฟัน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  เดี๋ยว ตัวอะไรอ่ะ โอ้ย อุ้ยโอ้ อู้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  โอ้ดาบดาบไว้ฆ่าพวกไอ้ปีศาจเงาเหรอ อู้ อู้ได้ของเล่นใหม่ แจ๋วเลยแจ๋วเลย เฮ้ย เฮ้ยโคตรแจ๋วอะ ฟันทรงเซ็งทรงเซ็ง แล้วประเด็นคือดาบ มีให้อัพด้วยไง เออตามไปยิง เอา โอ๊ย โดน แล้วเมื่อกี้เดินมาข้างล่างตรงนี้อ๋อโอเคเก็บ โอเคได้ได้ได้มีแรงจูงไปจูงจูงไปจูงใจในการอัพอาหาเก็บเงินละ ไอเราก็นึกว่าไข่ เปล่าดาบ อะไรเอ่ย ไต่กลับขึ้นไปบนหอคอย ครับชัดเจน แผนมาอย่างนี้ ไม่ต้องไม่ต้องไปคิด อะไรอย่างอื่นเลย กูก็ไม่น่าสนหรอกเนาะ ก็น่าจะรู้อยู่หรอก ตามทางไป ยาวๆครับโอ้ยโย เฮ้ย รถหมาป่าโอ้ย เออเออเออโอ้โหเล่นท่าโอ้ย เออโอ้โหโอ้โหโอ้โหสิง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  สิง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  หมาใต้หาหมดวง หมดแล้ว ใช้ดาบยาวๆ ของเล่นชอบชอบเลยของเล่นอย่างนี้ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรให้มัน เยอะแยะด้วย เงี้ยงี้ไปไม่ได้ โอเค ตามทางครับยาวๆปึ๊บโดด ทางนั้นมีอะไรทางนั้นทางตัน โดด นี่ปะโอเคทางนี้ ปึ๊บหลบนิดหน่อย โดดไปดิเออ ยาวๆเอ๊ะ ชอบชอบสงสัยไปเองคิดไปเองตลอดเลย ยาวๆโอ้เจอแล้วทางไปท่อ อีฟัน โอ้ยนี่ไงละ หมา ปุ๊บ เออ เออตัด ทำหมันหมา เออ เออทำหมันหมาเออ เรียบร้อย โอ้ยเหี้ยหมาพุ่ง ไม่มีใครทำหมวกฉันหล่นมานานแล้วนะแกรู้ไหม พวกหมาเวนเออ สับหมาสับอุ้ยหมาพุ่งอะไรเงี้ย เอออะไรวะอยู่เกมมาค้าง อุ้ย โอ้ย เดี๋ยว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 โดนหมาลม หมาเกิดอย่างเงี้ยโอ้โหเหี้ย ว้าวหลบ ช็อตหมา หมาหมา โอ้ย รู้จักปืนพิเศษเปล่าไอหมาน้อย ยิงแล้วตายหาหมดตัวเลยนะบอกให้ หมดโอเค เอาหมวกพี่มานี่น้อง อย่าได้บังอาจทำให้หมวกพี่ ตกและเปื้อนดิน เพราะพี่เกียจซักอืมฟันฟันฟัน เก็บดิ เก็บไปได้อีก อ๋อเต็ม เออเต็มก็ใช้แม่งก่อนสักอัน แต่ไม่เต็มเก็บช่องแล้วก็เก็บ นี่ปลดช่องเพิ่มโอเคไข่สินะ ใช้เลยโอเค อ้า ดูดิ อันนี้เป็นทางนี้ ซ้ายมือประตูเปิด โอเคเข้าไปดูดิให้กูทำอะไรอีกรอบนี้ อ่าพอเข้ามาแล้วปุ๊บ อันดับแรกครับถ้าเกิดคนไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยเราต้อง กดแปลภาษา เข้า Google แปลภาษาแล้วกด เลย จัดการอยู่ภายในวงแหวนและอย่าตกออกจากวงแหวนโอเคจนเวลาหมด เอา
One hour later.
ไอ้สัตว์กว่าจะผ่าน เฮีย โคตรแม่งเลย ได้อะไรมาวะ โอ้มึนหัว โอ้ โอ้ พอเลยเฮีย skin เฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออกลับมาสภาพเดิมแล้ว เดี๋ยว โอ้โหกูกลับมาข้างนอกกูก็เจอหมาอีกเหรอเนี่ย หืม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  ไม่จบแล้วสิเหรอหมอ มันยังไงเฮ้ยยังไงกูเจอนกฮูกเหี้ยแล้วกูต้องเจอหมาเหี้ยเหรอ หืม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  หื ทำไมทำไมทำไม มันทำไมหรือมันทำไม มีไหม เวน อะไรอะตรงเนี้ย เอ๊ะ กูได้ของที่กูไม่ได้อยากได้ด้วย อะไร กลับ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 ขึ้นไปเลย อุ้ย หมา ลงมาอย่างกับแก โอ้โหลงมาก็หอนเลย อืมเอาไปก่อนเผื่อจะโอ้ย หลบ อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ย ท่าเยอะเหรอ หลบหลบ หลบหลบ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ หมามันท่าเยอะเว้ย โอ้ย เอาแต่มันวิ่งวน เออดีดีโอ้โหไม่วิ่งชุบไม่วนอย่างเดียวไม่วิ่งชาร์จกูด้วย หลบเว้ยหลบเว้ยหลบเว้ย หลบเว้ยอุ้ยแม่งหลบยังไงให้โดนวะกู ช็อตมัน ช็อตมัน ช็อตมันโอ้โหกูมองไม่เห็นมึงไอหมาเหี้ย โอ้ยเฮียโดนดีกว่าวะ โอ้ยหลบไปทัน โอ้ยเฮีย เยอะเหรอไอ้สัตว์ เยอะเหรอ มึงเยอะเหรอไอ้หมาเฮีย ไปเอาหมวกไปด้วย เออเอาแม่ง ไอ้ยกอ้าวหาย หลัง เออ เรียบร้อย งับไว้งับไว้เออ โอ้โหลูกซองยิงคาปาก เป็นไง ลูดกลับขึ้นไป โอ้โหตุลักตุเลเกิดกู แล้วประเด็นคือกูจะเอาหมวกยังไง จะเอาหมวกขึ้นยังไงหมวกกูอยู่ข้างล่าง โอ้โหแอนนา อ้าว แอนนาโดนลากไปแล้ว กลับเข้าปราสาทแล้วเรา โอ้ย โอ้โห อือหือ เจอหมาใหญ่ต้องมาเจอหมาเล็กอีกวะ อืม ไปเจอกระโดกระดูแล้วเจอหมาแทนแล้วกู อืมซัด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  อืม หมดไหมเวน ถ้ามึงไม่หมดเลือดกูจะหมดแล้วนะ ต่อครับ ไอ้เหี้ย เลือดกูจะหมดตัวก่อนพวกแม่งอีก หืม มาจากไหน โอ้โห เอานี่ไปแดกโอ้ย โอ้ย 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 ไปไหนล่ะ ไอ้ลูกแวมไพร์ โอ้ยอะไรวะน่ะ เรายิงตัวอะไรไปวะ เออ เออได้เลือดสักหน่อยก็ยังดี กดใช้แม่งเลยกัน เออใช้เลย เอเลือดเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง พลังลบอะ <laughs> ไม่จบไม่ทีเลยไอ้พวกหมาเนี่ย อืม เอาเอา เริ่มจะเกลียดหมาแล้ว โดยเฉพาะหมาที่มันกลายร่างเป็นคนได้เนี่ย อะไรอะทางเนี้ย มันต้องหาอะไรมาใส่ปะ ไปไม่ได้ นี่ก็ไปไม่ได้โอเคกลับลงล่างเจอไหมเนี่ยกลับลงไปข้างล่างกูเจอไหมเนี่ย ไอ้ไงไม่น่าทักเลยสัตว์ โอเค ช่วงนี้ไม่เท่าไหร่ แหมไม่ได้เจอนานเลยนะเราสาวๆโอ้ย เจออาวุธใหม่พี่หน่อยเป็นไงน้อง ร่วง หมดโอเค ลงได้อ๋อโอเค ลงมาเก็บเลือด แล้ว ก็ขึ้น ไอเนี่ยเหรอ คือกูลงมาแค่เนี้ย โอ้แล้วกูก็ต้องมาขึ้นตรงนี้ด้วย ขึ้นไกลให้อีกเฮ้ย แต่น่าจะทางไปทางไปน่าจะทางนี้แหละ อืมปัดมาแห่งหมด ลำดาบสองมือเฮียมา โอ้ย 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 โดนหมายัดตูด โอ้ย ตายซะพวกมึงอ่ะอืมตายซะ สัตว์ ไปจบ กดอะไรได้วะ กดก็ไม่ได้ ชาร์จไฟได้ปะ อ้าวชาร์จไฟได้เฉย <laughs> ไม่มีอะไรบอกเราเนาะ ทำไมชาร์จไฟได้เว้ย ได้เลือดเพิ่มมาหน่อย เจอประตูอะไรเนี่ย โอ้โหอย่าบอกนะประตูอีเวนต์
Looking for someone?
เอาเอเลคูล่า
Let her go.
ปล่อยเธอไป
Tell me where the Frankenstein monster hides, and we have a deal. Tell me, or say goodbye to your little princess.
I gave my word I'd protect him.
ให้เลือก เอา
Oh, yes. We all know how famous you are for protecting your friend.
เอาแล้วแม่งก็ส่งอ่ามาเจอกู จำมูมึงได้นะเว้ย จำมูมึงได้นะไอ้เด็ก แดกมองไม่เห็นปะ อะไรเฮ้ย โอ้ของใหม่เหรอ โอ้โหหลบไม่ทันเลยเว้ย สุดยอดว่ะแดกโอ้โหไอ้เหี้ยเดียวของใหม่อ้า อะไรอีกอะโอ้โหเหี้ย แดกเดี๋ยวแดกแดกเยอะไปแล้วแดกแดกเออเหี้ยแดกแดกเยอะแดกอย่าเยอะแดกกูล่วง หลบ โอ้โหเหี้ย เยอะนะมุกมึงเนี่ยโอ้ย อือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแดกเอ้ย หลบ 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 เงาแก้วแดก นี่หลบนี่หลบ โอ้ยแดก แดกกูเกลียดสายฟ้าวะแดกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้แดกไอ้เหี้ย ประเด็นคือสายฟ้าหลบไปหลบมาไอ้แดก หลบ ตาย
You're a bug, Van Helsing.
เออมาเหอะ
An annoying one at that.
จัดการมันไม่เฟรน
Of your presence.
เออถล่มใส่แม่งเลย เดี๋ยวเพื่อน ประตู